สวัสดีครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับผม วันนี้เฮียจะพาไปเที่ยวสนามบินนะ เป็นสนามบิน ถือว่าดูดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผมนะฮะ ก็ เป็นสนามบินของพี่ทศนะครับผม พี่ทศหมอเสงก็รู้จักกับเฮียมานานแล้วล่ะ เอางี้ดีกว่า พาไปดูดีกว่า ว่ามันจะหรูหราแค่ไหน คือต้องบอกเลยว่าสนามบินเนี้ยเป็นสนามบินที่ค่อนข้างที่จะออกไปจากตัวเมืองนิดนึง แต่คือว่ามันเป็นสนามบินที่ใหญ่ แล้วก็รองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ แล้วก็รองรับ ได้เยอะนะครับผม แล้วก็ รองรับเครื่องบินเจ็ตได้ เพราะว่าเครื่องบินเจ็ตเนี่ยมันต้องมีการ take off การ landing ที่ ใช้พื้นที่พอสมควรนะ แล้วก็หลายๆขนาดของตัวเครื่องบินด้วย เอางี้ดีกว่า เฮียพาทุกคนไปดูก่อนว่ามันจะหรูหราขนาดไหน ไปกันเลยครับผม ไป
ลำต่อไปก็จะเป็น เอฟ สิบห้า ของฟิลิปปินส์นะครับ
โอเค ตอนนี้เฮียถึงแล้วนะครับผม สนามเครื่องบินเล็กนะครับของสิบเอ็ดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเล็กน้อย แล้วก็คนเยอะมาก มีซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์นะฮะ มาเยอะแยะเลยก็คือว่าเป็นพรรคพวกของพี่ทศด้วยนะครับผม แล้วก็ไปดูกันว่ามีเครื่องบินอะไรบ้าง มีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ไปดูกันดีกว่า ขับรถมาจากเมืองไม่ได้ไกลมาก สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็มาถึงแล้วของสิบเอ็ดนะฮะ ไปดูกันดีกว่าเฮ้ยเป็นไงบรรยากาศสวยงามกว้างขวางนะฮะ ไปดูกันเลยครับ
เอ่อ ไวเปอร์สปอร์ตนะครับ ตีแข่ง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยลำนี้ใหญ่มากนะครับ
โอเค ตอนนี้อยู่กับพี่ทศแล้วครับผมสวัสดีครับพี่ทศครับผมนี่เจ้าของสนามชื่อสนามอะไรครับพี่
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ ครับผม เอ่อสนามบินเล็กคลองสิบเอ็ดอาร์ซีขับครับ
สนามบินเล็กคลองสิบเอ็ด อาร์ซีขับ
อาร์ซีขับใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ห่างนอกเมืองมาหน่อยนะพี่นะ
อ่าถ้าจากถนนรังสิตนครนายกนครนายกสิบกิโล
สิบกิโลแต่จริงๆแล้วตั้งใจมาไม่ไกลนะ
อยู่สัก ไม่ไกลเพราะว่ามันไม่เลี้ยวถ้าไม่ต้องเลี้ยวเลี้ยวแค่สองเลี้ยว
เลี้ยวแค่สองเลี้ยว
แล้วก็อยู่ริมถนนเลย
โอ้โห แล้วถนนมาเรียบกิ๊บเลย
เรียบกิฟถนนเรียบคลองชมบรรยากาศธรรมชาติ
เรียบกิ๊บ เข้ามานี่โอ้โหผมนึกว่าอย่างรีสอร์ทเลย
อ๋อ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs> สวยงามมากคือดูจากสนามแล้วพี่ทศตั้งใจทำมากนี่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  นี่ด้านในนะถ้ามองมาเข้ามาปุ๊บเนี่ย พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่พี่
เจ็ดสิบไร่ครับ
เจ็ดสิบไร่
เจ็ดสิบไร่
คือมีสุดไปอีก
สุดมีอีกครับยังนี่นี่แค่ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งแต่จริงๆแล้วเราก็ใช้ตามที่ความจำเป็นใช่ไหมฮะ
ครึ่งเดียว ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่สนามเนี่ยถือว่าเป็นสนามเครื่องบินเล็กที่ยาว ที่สุดไหม
น่าจะครับน่าจะตอนนี้นะครับถ้าตอนนี้
คือหนึ่งเนี่ยการวางสเกล
ถ้าเป็นถ้าเป็นสนามเครื่องบิน อาร์ ซี
อ่า
น่าจะยาวที่สุดตอนนี้
ใหญ่ที่สุดแล้วก็ว่าได้แล้วก็อ่ะผมอะผมให้เพิ่มนะหรูที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ครับ อ๋อขอบคุณมากครับคือตั้งใจครับอยากให้ทุกคนมาและอยู่ได้ทั้งวัน
<laughs> ตั้งใจ
enjoy ทั้งครอบครัว
ใช่ไหมฮะคือพ่อมาเล่นกับลูกแม่ก็มารีแลกซ์มีห้องแอร์มีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ ใช่สำคัญเขาไม่ไม่งอแงเพื่อจะกลับบ้าน
อ่าคืออยู่ได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าจนเย็นเราก็มีห้องน้ำนี่คืออย่างกับในห้างเลย
ใช่ใช่ อ้าวก่อนแล้วก็
คือตั้งใจทำมาดูแล้วตั้งใจทำโครงสร้างนี่คือแบบ
แล้วก็มีห้องรับรองมีห้องรับรองให้ด้วย
ดีเลย อ่าตอนนี้เราอยู่ในในโซนของอะไรพี่
อันนี้โซนของห้องเก็บเครื่องบินของส่วนตัวผมครับ
นี่
นี่ครับ
มีเพียบเลยนะ
อันนี้เป็นเป็นโซนห้องเก็บเครื่องบินของผม
ดู อ๋อพี่ทศแนะนำนิดนึงได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ก็จะมี Thunderbolt พี สี่สิบเจ็ด ครับเป็นเครื่องโมกิห้าสูบ
Thunderbolt อ่ะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้ ลำนี้นานยังฮะ
นานแล้วครับห้าปีฝ่าแล้วครับนะครับเป็นห้าสูบ
ปลดประจำการยังฮะ
ยังครับยังบินอยู่ครับยังบินอยู่ครับยังบินอยู่
ยังบินอยู่ใช่ไหมฮะ Thunderbolt นี่มิกใช่ไหม
Thunderbolt อันนี้ก็เป็น มิกสิบห้า
โอ้โหสวย
เครื่องสิบสองโลครับ
โอ้โห
เครื่องสิบสองโลอันนี้ก็จะเป็น
ส่วนใหญ่จะเจ็ตล้วนๆ
เจ็ตเย็นล้วนแล้วก็ เอส สิบหก แอล สามสิบเก้าซู
เอฟ สิบหก แอลสิบ
มิลาด
ซู
F มีทุกสัญชาติมากอะ
มีทุกสัญชาติอะ
แล้วก็ลำใหม่ๆก็อยู่ข้างนอกนู่นครับ
ลำใหม่ๆก็คือว่า
ลำนี้เลยมิสิบเจ็ดเพิ่งมาใหม่เลยครับบิน
มิกสิบเจ็ดนี่กี่โลพี่
ยี่สิบสามโลบินยังไม่ถึงห้าไฟล์นะครับใหม่ๆเยี่ยมๆเลย
ลำนี้ใหญ่มากนะ
ใหญ่ครับผม
ลำที่ใหญ่ที่สุด
อยู่ที่บ้านครับอันนี้เวลาแอล
อยู่ที่บ้านใช่ไหมแต่จริงๆแล้วที่ชอบเนี่ยผมเห็นพี่ทศชอบเนี่ย
สามเก้าลำใหญ่ เอฟ สิบหกเอฟ สิบหก ครับ L แอลสามเก้า
เอฟ สิบหก แล้วก็ แอล สามสิบเก้า ลำนี้
ใช่ใช่ใช่
นะฮะนี่
อันนี้ก็มาใหม่ครับอันนี้ก็มาใหม่
นี่ก็มาใหม่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ จ้างให้ที่ ร้านที่ อาร์ ซี ของฝรั่งเศสประกอบมาให้เลย import มาทั้งลำเลย
อ๋อประกอบ เสร็จมาหมดเลยไม่ต้องทำอะไรมากมาย
ใช่เราส่งส่งเครื่องส่งอะไรมาเขาประกอบมาให้หมดเลย
อ๋อนี่
ลำนี้พิเศษตรงท่อท้ายเดินเข้าไปได้มันจะมี afterburner ที่สามารถหุบระบานได้ด้วย
อ๋อ
ที่ตรงขยับ
ไอตรงสันดาปมันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ หุบได้บานได้
เหมือนของจริงเลย
ของจริงใช่ครับผม
นี่ลำนี้นะ นี่ลำนี้เป็น
อันนั้นเป็นเมฟิสโตเป็นเครื่องบินเจ็ต สาม ดี
สาม ดี คือบินแนวดิ่งอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีแนวตั้งได้ใช่ครับผม
โอ้โห นี่อันนี้ก็ถือว่า
อันนี้ เอฟ ร้อยครับ
สวย
สวยครับเอฟ
นะฮะอันนี้สงครามเลย
ร้อย อันนี้สงครามตอนสงครามเวียดนาม
อืมนี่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 สวยงามมาก
ครับ
อันเนี้ยคือเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะ ห้องเก็บเครื่องบินและมีห้องสำหรับ
มีห้องรับรอง
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะห้องรับรอง
ต่อต่อไปห้องรับรองห้องรับรองเป็นห้องแอร์นั่งได้มีทีวีมีโซฟานั่ง
อ่า แล้วแล้วมีมีห้องสำหรับสมาชิกด้วยไหมครับผม
มีครับมีห้องเก็บเครื่องบิน hangar ของสมาชิกก็มีมีหมดเลยครับ
ก็คือไม่ต้องเอากลับบ้านเลย
ใช่ใช่ครับ
ก็คือสามารถที่จะประกอบ
แล้วก็เปิดมาถึงเปิดประตูลากเครื่องบินออกมาบินได้เลย
เล่นเก็บ อ่าไม่ต้องขนไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ไม่ต้องขนไม่ต้องขนครับ
เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างนอกเนี้ยเป็นยังไง
ใช่ใช่
อ่าอันนี้เป็นห้องเก็บเครื่องบินส่วนหนึ่งของพี่ทศ
ครับ
ส่วนตัว
ครับ
<laughs> มีเยอะมาก
เออออกตรงนี้ก็ได้พี่
นี่ อ่าโอเค นี่
เดี๋ยวพาไปดูห้องต่างๆด้วยครับ
เราดูกันสดๆเลยนะครับผม นี่
นี่ก็แข่ง นี่เฮลิคอปเตอร์
นี่ฮอบินอยู่ครับ สนามสวยงามนะหลังคาแบบโอ้โหสวยงาม
โล่งโปร่งโปร่งให้อากาศให้ระบายอากาศ ระบายอากาศ
โป่ง อ่าโอเค
สนุกนะ อันนี้เป็นห้องรับรองห้องรับรอง
อันนี้ห้องห้องรับรองใช่ไหม
ห้องรับรองใช่ใช่ ห้องรับรอง
ก็อยู่ได้เย็นๆสบายๆอ่า
อยู่ได้เย็นๆสบายๆส่วนตรงนี้เป็นออฟฟิศ
อันนี้เป็นออฟฟิศ
ใครที่จะมามาการทำการบินมาติดต่อติดต่อการบินหรืออะไรได้เลย
อ๋อ โอ้โห
อันนี้ก็เป็นส่วนร้านค้าเช่าจะมีทางโน้นอีกสองร้านและทางนี้สองร้าน
อ๋อมีร้านค้าด้วย
ใช่ใช่ใช่
มีร้านค้าด้วยนะ มีร้านค้า
อันนี้จะเป็นร้านค้ากึ่ง service
อ๋อ service ด้วย ใช่ไหมฮะ
ที่ไฮไลท์ครับที่รับรองว่าสนามบิน อาร์ ซี อื่นที่ไม่เคยมีแน่นอนอันนี้ครับ
นี่
ตู้น้ำมันที่เป็นเจ็ตหยอดเหรียญ
อ๋อ
คือไม่ต้องพกมาเลย
อ๋อ อันนี้คือ
นี่ครับ
ไม่ไม่ต้องพกมา jet oil
เจ็ต เอวัน ออยเลย
อ๋อ เจ๋ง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 
คือไม่ต้องกลัวกลิ่นเหม็นในรถเลย
คือมาถึง เติมน้ำมันตรงนี้ได้เลย
วันนี้พี่นกเอี้ยงมาบินพี่นกเอี้ยงอยากบินห้า flight พี่ก็เติมแค่ห้า flight
อ่า
แล้วน้ำมันก็จะได้ไม่เก่า
อ๋อส่วนข้างหลังฝั่งนี้เป็นอะไรพี่
อันนี้จะเป็นห้องเก็บเครื่องบินหมดเลยครับ
อันนี้เป็นพื้นที่ให้เช่าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เป็น hangar
มีทั้งหมดกี่ห้องพี่
ยี่สิบสี่ห้องครับ
ยี่สิบสี่ห้องก็ห้องขนาดก็กว้างนะเพราะเครื่องบินมันใหญ่นะ
ใช่ก็สี่คนสี่บางคนเขาก็ทะลุสองห้องอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็ทะลุสามอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าครับผม
อย่างตัวอย่างเนี้ยเขาทะลุสองทะลุสามมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วแต่ว่าโอ้ยอย่างนี้หมายความว่า
แล้วแต่
จองกันตั้งแต่ตอนแรกเลย
ก็อันนี้วันเดียวเต็มหมดเลยครับ
อ่านี่นี่แบบนี้นะ
ครับเขาก็ได้ไปอยู่
เนี่ย
service ได้ทั้งวัน
ก็เหมือนแบบอยู่กัน
จอดรถตรงนี้เอาของลงได้เลย
อ๋อ เนี่ย
จอดรถหน้าห้องได้เลยสบาย
ทำอยู่อย่างนี้เลย
ใช่ใช่
ผมมาถึงผมไม่ต้องอะไรละเปิดปุ๊บ
ใช่ใช่
ชาร์จบงชาร์จแบตเข็นไปเติมน้ำมันเติมอะไร
ใช่ อ่ะตกลงทำงานอีกแล้วเหรอ
อ๋อนี่นี่
ตกลงทำงานอีกแล้ว
ใช้ชีวิตใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยได้ทั้งวัน
ได้ทั้งวัน
เนี่ยโอ้โห
บางห้องเขาก็ติดแอร์
อ๋อคือก็เช่ากันแบบยาวๆนะพี่
ใช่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 ครับแล้วส่วนมากทุกคน
นี่
เอ่อทำรายปีกันหมดเลยครับ
นะอยู่กันหลายปี
เขาจะเช่ารายปีหมด
โล่งโป้งเขาโปร่งโล่งสบาย
โปร่งเย็นใช่ใช่
โอ้โหเนี่ยแล้ววิวดีด้วยนะเห็นไหมฮะ
โทษนะครับครับ นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นที่ลานจอดรถ
นี่ลานจอดรถก็มี
นี่
สบายๆอยู่ได้ทั้งวัน
โน่นที่เราสุดถึงต้นไม้ไกลๆนู่นเลยครับ
อุ้ยโคตรยาว
ไกลนู่นเลยไกลไกลไกลลิฟต์นู่นเลยครับ
ผมว่าตอนแสงเย็นๆนี่แสงสวยเลยนะ
โอ้ข้างนอกไปอยู่ข้างนอกไปอยู่ตรงนั้นจะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
เนี่ยแล้วบรรยากาศแบบดีมากเลย
ใช่ครับดูครับโล่ง
โอ้โหนะฮะเครื่องบินเจ็ตอย่างนี้พี่ทศมาทุกวันเลยป่ะเนี่ย
ทุกวันเลยครับช่วงนี้ทุกวัน
<laughs> สบายสบาย
ยิ่งยิ่งตอนนี้มีโรคระบาดแล้วมาอยู่อย่างเงี้ยมันสดชื่นมาก
ปลอดโปร่งด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันขอบคุณพี่ทศมาก
ได้ได้ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วไม่อยากคุยอะไรมากกว่านี้แขกเยอะ
เยอะแล้วสนุก
สนุกเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม มาตามเก็บเครื่องบินทีละลำกับพี่ดีกว่าวันหลังนะ
ได้ได้ ได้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 ครับผมยินดีขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่ทศมากครับผมสวัสดีครับโอเคหลังจากที่ คุยกับพี่ทศแล้วนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันมีการแข่งขันมันมี ผู้คนเยอะนะฮะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดเสียงมันดังนิดนึงนะครับผมนะฮะ บอกได้เลยว่าสนามนะฮะสวยงามหรูหรานะฮะแล้วก็กว้างขวาง พี่ทศได้ตั้งใจทำมากนะครับผมแล้วก็ โอกาสหน้า ผมคงได้ มาใช้บริการนะฮะก็คือว่าอาจจะมาบ่อยๆนิดนึงโอเควันนี้ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยครับผมคราวหน้าผมจะพาทุกคนมาดูสนามมาดู เครื่องบินสะสมของพี่ทศแล้วก็เพื่อนๆที่ เล่นเครื่องบินเจ็ตด้วยนะครับผมว่าใครเล่นตัวไหนอะไรยังไงแล้วก็คุณสมบัติของเครื่องบินแต่ละตัวเนี่ยมันยุคสงครามแล้วก็ใช้งานเนี่ยแบบไหนประเภทไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเควันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้กับ Vlog Daily วันนี้อะไรหรือว่าเฮียพาไปไหนก็ คอยติดตามชมนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ